บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกเจ็ด นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่สมาชิก เอฟ ซี ค่ะประจำและขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ได้มาเช็คก็ตามกันต่อนะครับพวกกันต่อไปกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีนะครับที่ ยี่สิบสี่ นะตุลาคมนะวันนี้ได้มาเช็คแป๊บเดียวจะหมดเดือนละสำหรับเดือนตุลาคมในมาเช็คอีกไม่กี่วันเนาะนะครับอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่มาเช็คจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆจะบอกดีเต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกๆครั้งสำหรับแนวทางผมในมาชิกในทางไหนเดินดีเดินต่อในทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางนะครับเนาะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยเสาร์ที่เดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนโอ้โหมาในตัวเด่นฟาดหกนะครับเนาะแต่ เจาะไม่ถึงสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนะครับผมอ่ะนะครับสำหรับอันนี้ก็ นะครับตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมอ่าอันนี้เป็นมัดรวมไม่มาเช็คนะอันนี้เป็นมัดรวมแต่ในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้เนาะสำหรับในห้องเรียนนะครับรัฐบาลไทยเสาร์ที่เดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายให้เนาะนะครับสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนก็อ่านะครับ เวลาผมไลฟ์สายด่วนนะครับจันทร์พุธศุกร์นะนะครับสำหรับใครจะเข้าโรงเรียนไม่มีค่าใช้จ่ายนะนะครับอ่ะมาดูไปสู่เป็นทางนี่มาเช็คไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะนะครับอ่ะมาดูเมื่อวานเลยนะครับอันนี้เป็นมัดรวมผมนะแต่ในห้องเรียนผมแยกหน่อยให้นะครับผมนะครับ เทียบเคียงสีหน่อยนะหน่อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะนะครับกระชาติเมื่อวานนะครับ กระชาติเมื่อวานสามเจ็ดศูนย์สามเก้านะครับสำหรับกระชาติเมื่อวานสามเจ็ดศูนย์สามเก้านะครับ ผมให้หนึ่งกับสาม สามมัดรวมผมเนาะนะครับอ่ะนะครับ มาดูนอยกิจเลยนะครับกระชาติไม่ลงเนาะนะครับ สามเจ็ดศูนย์กระชาติในมาชิกนอยกิจอ่ะนะครับเก้าเจ็ดศูนย์นะครับห้าแปดนะครับเก้าเจ็ดศูนย์ห้าแปด นะครับให้หนึ่งกับสามเลย นะครับลุ้นจังเลยว่าหนึ่งกับสามจะลงไหมนะครับอืมนะครับ นอยกิจไม่ลงนะครับอ่านะครับไม่ลงนะนอยกิจพิเศษอ่ะสามสองแปดสองห้านะครับ มีไหมสามสองแปดสองห้าในมาชิกสามประโยชน์สลักร้อยเลยนะครับเออสองห้าไม่มีนะครับ ให้หนึ่งกับสามนะแล้วก็ปกตินี่สี่หกหนึ่งเก้าเก้าเมื่อวานนี้เบิ้ลลงนะนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เบิ้ลลงไหลอย่าลาวพัฒนาเลยนะครับสำหรับทางเบิ้ล นะครับหน้าไลฟ์เนี่ยผมบอกให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนะครับมาที่หกเนาะฟาดหกลาวพัฒนานะครับอันนี้เก้าเก้าไม่ลงนะนะครับ อ่า ให้หนึ่งกับสามนะนะครับอันหกหนึ่ง หกหนึ่งเออมาดิหกหนึ่งเออโอเคตัวนี้นะครับผมให้หนึ่งเก้าแต่ผมให้ระวังหกด้วยนะครับเนาะนะครับเออนะครับใครตีลังกานี่หนึ่งเก้าหนึ่งหกก็จะมาช่วยนี้เนาะนะครับขออภัยด้วยนะนะครับผมลืมดู วี พี นะครับสามสามสี่เจ็ดเจ็ดโอ้โหสามสี่ครับตัวนี้อีกนะครับนี่ นะครับ แล้วก็เจ็ดเจ็ดเบิ้ลมาสองรอบนะนะครับนะครับแต่ว่าสามสามนี่ <laughs> ไปรับพนาเนาะนะครับสามสามเนี่ยหลายเบิ้ลมาสองรอบนะเมื่อวานในมาชิกนะครับ มาเก้าเก้ากับ อ่าเจ็ดเจ็ดสารของเบิ้ลอ่าหกหนึ่งชุดนี้นะนะครับในตัวเน้นเนี่ยเมื่อวานนี้มาในตัวเน้นหมดเลยนี่นะครับเนาะนะครับผมให้หนึ่งเก้าแต่ผมให้ระวังหกด้วยนะครับสำหรับ อ่า หนึ่งเก้าเนาะแล้วก็สามสี่นี่สามสี่ตัวนี้เลยมาในรอบ วี พี นะครับผม นะครับ นะครับเบิ้ลมาเนี่ยนะครับปกติกับเจ็ดเจ็ดเนาะนะครับเออนะครับไปไหลไปถึงลาวพัฒนาเลยหน้าไลฟ์เนี่ยผมบอกว่านะครับมีโอกาสไหลไปถึงลาวพัฒนานะครับสำหรับในทางเบิ้ลนะครับเบิ้ลมาที่สามสามเลยสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้นะครับสามสามหกสองนะผมฟาดที่หกนะครับปวลงนะครับเนาะสำหรับหกเนี่ยว่านะครับเจาะไม่ถึงลาวพัฒนาก็ตามไปต่อในรอบมัน อ่า ศุกร์นะครับนะคดีจากที่มาเช็คผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับอ่ะมาในตัวกลับนะนะครับเออก็ยังดีกว่าไม่ลงนะฮิมาชิกถ้าใครตีลังกาช่วงนี้ก็โชคดีไปนะครับผมให้หนึ่งหนึ่งกับสามสามเบิ้ลแต่เข้ามาเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้าอ่ะทำเต็มที่และสามเมื่อวานวันนี้ตามกันต่อนะครับสำหรับในทางฮานอยผมเนาะนะครับ เหนื่อยก็พักครักก็ไปต่อนะฮิมาชิกนะครับทุกๆแนวทางนะนะครับ ฮานอยนี่มีให้เป็นประจำทุกวันนะครับรุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันสำหรับฮานอย นะครับอ่ะตามกันต่อสำหรับวันนี้เต็มที่คือเก่าเด้อสำหรับในทางผม นะครับเป็นสูตรเป็นทางนะฮิมาชิกนะครับเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะนะครับ ฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอย วันนี้นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์นะแล้วก็การติดตามจากพี่มาชิกที่ติดตามทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับเนาะนะครับวันที่ยี่สิบสี่เนาะ สี่ครับ อ่าสิบนะครับ ทับ หกเจ็ดห้านะครับรัฐบาลไทยอย่าลืมไปติดตามรับชมนะรัฐบาลไทยนะครับ รอบที่ผ่านมาเนี่ยฟ้าที่หกมาหกสองนะตรงๆรัฐบาลไทย ใครชื่นชอบอย่าลืมไปติดตามรับชม นะครับ อ่ะมาดูตัวเด่นนะสลับสายวิ่งสายรูด เด่นมาไว้ตัวนี้วันนี้ ห้ากับเจ็ด เจ็ดกับห้านะจับคู่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตามกันด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะ สอง สองตัวเด่นสองตัวมีนะครับ ห้าหนึ่งเนาะ ห้าสอง ห้าสามนะนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะนะครับเบิ้ลนะให้ลองเบิ้ลมาอีกนะครับ ยังไว้ใจไม่ได้สำหรับแนวทางเบิ้ลนะ ขีดปากกาสีแดงก่อนนะ มาดูตัวเน้นผมในมาเช็คสลับตัวเน้นเนาะนะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยนะครับจะพูดได้เลยนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะอันนี้เป็นมัดรวมนะแล้วก็ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์อ่ะมาดูตัวเน้นผมยังไงขอให้มา ในตัวเน้นนะนะครับ นะครับ เน้นห้าสามกับ เจ็ดเก้านะครับ สลับตัวเด่นเนาะนะครับอันนี้ระวัง อ่า หกด้วยเผื่อตีลังกานะนะครับเมื่อวานก็ติ๊กให้หนึ่ง หกหนึ่งเก้าสำหรับเมื่อวานนะให้หนึ่งเก้ามาหนึ่งหกเนาะนะครับอ่ะขอโชคดีการสับชุดจับคู่เด่นสองตัวนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะให้ระวังเบิ้ลมาอีกแล้วก็ตามด้วยอ่าสามตัวเด่นเด่นสามตัวเนาะ สามตัวเด่นสามตัวมีนะครับ สองห้าสามนะแล้วก็ อ่า แปดเจ็ดเก้านะแล้วก็ เก้าเจ็ดศูนย์นะในชุดสามตัวก็สามชุดเหมือนเดิม นะครับยังไงขอให้มาเด้อวันนี้ขอให้เดินดีไหนๆก็เดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับในหลักสูตรเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้อนในรอบหนึ่งนะมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่นะนะครับ อ่านะครับตัวเด่นนะที่มาเช็คนะครับนะอันนี้เป็นมัดรวมนะตัวเด่นผมไม่ห้ากับเจ็ดเจ็ดกับห้านะนะครับจะพูดได้เลยนะครับเนาะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนี่แหละสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับนะครับแล้วก็สองสี่ก็มีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ผมมีห้าสามกับเจ็ดเก้าด้วยเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับด้วยนะนะครับในตัวนี้ระวังสายตีลังกาด้วยนะครับหกหกกับเก้าเนาะนะครับห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดนะสลับทางเบิ้ลนะครับก็ขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวระวังหกกับเก้าด้วยเด้อเผื่อกระดกหัวนะนะครับอ่าแล้วก็สามตัวเด่นก็มีสองห้าสามแปดเจ็ดเก้าแล้วก็ เก้าเจ็ดศูนย์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในทางฮานอยผมวันนี้ยังไงขอให้มาสองตัวสามตัววันนี้จะได้พบปะปังๆกันก็เต็มที่เหมือนเดิมนะไปสู่ไปทางได้มาเช็คนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับเนาะนะครับสำหรับในทางไหนเดินดีเดินต่อในทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขมีนิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางเราพัฒนาตามกันต่อในรอบวันศุกร์นะครับผมนะครับก็ยังตามสูตรเดิมเนาะนะ ยังเดินดีอยู่ยังไม่หลุดใจเดียวสำหรับเราก็นานะครับเนาะนะฟ้าที่หกก็หกลงสำหรับเมื่อคืนอ่ะนะครับรัฐบาลไทยเสาร์อาทิตย์เนาะนะครับหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชีทุกคนเนาะโชคดีเป็นของทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากพี่มาชิก นะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the